สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเรามาชมหิมะสวยๆนะคะ ตอนนี้กำลังตกอยู่ค่ะ ดูนะคะ สวยงามค่ะ แต่หนาวมากนะคะ นุ่มละมุนนะคะ หิมะนี่จะนุ่มมากนะคะ สวยงาม เดี๋ยวพี่จะพาไปดูผักนะคะ อยู่ในกระถางนะ วันนี้เพิ่มเสือให้มาดูก่อนนะคะ เป็นกิมมิเล็กๆก่อนเนาะ ก่อนที่จะมาดูหิมะ แล้วก็ว่าเราจะต้องทำงานตรงไหนมั่งนะคะ ผักในกระถางนี้จะเป็นสาลารี่นะคะ ที่เขาทนหนาวได้นะ เขาไม่ตายค่ะ ดูหิมะปกคลุมนะคะ มีคะน้าด้วยนะคะ คะน้านี่ก็แปลกอย่างหนึ่งนะคะ เขาทนหนาวได้ค่ะทุกคน แต่เขาก็ตายอยู่แหละนะ แต่ถ้าอากาศเย็นพอประมาณนี้เขาจะทนอยู่ได้นะคะ หิมะนี้อย่างหนาเลยนะคะ ตกหนักมากค่ะ ตอนนี้ก็กำลังตกอยู่นะคะ ดูค่ะทุกคน ลูกของกุหลาบนะคะ เดี๋ยวพี่จะลองเอาไปเพาะที่เมืองไทยดูเนาะ ว่าเขาจะอยู่ไหม พี่ถึงไม่ตัดไม่แต่งกิ่งนะคะ จะเอาลูกมาปลูกแต่ที่นี่เพาะได้นะคะ พี่เพาะขึ้นอยู่นะ เราไม่ต้องใช้กิ่งเนาะ ปกติกิ่งก็จะออกง่ายนะคะ แต่ตัวนี้ก็เป็นลูกนะคะ เพาะได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราเดินไปดูหน้าบ้านกันนะคะหน้าบ้านนี้สำคัญนะคะ โดยเฉพาะถนนหน้าบ้านนะคะ เราต้องโกยออกให้หมดนะ หิมะ ไม่งั้นคนเดินมานะคะ เขาลื่นล้มนี่เรารับผิดชอบนะคะ เจ้าของบ้านต้องทำนะคะ หน้าบ้านตรงนั้นนะ นี่ตรงนี้ค่ะทุกคนเราต้องโกยด้วยนะ อ้าวชมหิมะพอประมาณแล้วนะคะ เรามาโกยกันเลยนะคะทุกคน สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่เลยนะคะ ที่โกยหิมะนะ โกยออกสองข้างทางเลยนะคะ จะได้เดินสะดวกนะ หน้าบ้านเสร็จแล้วเราก็เอาข้างบ้านก่อนนะคะ ตรงทางประตูเข้าบ้านเนาะ ตรงนี้สวนยังไม่ได้ตัดแต่งนะคะ หิมะเขาตกเร็วปีนี้นะคะ เขาตกเร็วมาก พี่ยังไม่ได้ทำสวนข้างนี้เลยนะ แต่หน้าบ้านพี่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่มีปัญหาก็คือฝนตกทุกวันค่ะทุกคน หนาวไม่เป็นไรนะคะ แต่ปัญหาตรงฝนตกเราจะมาทำสวนก็ลำบากเนาะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเราก็มาทำหลังบ้านนะคะ นี่ค่ะ ข้างนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวอีกหน่อยทำเสร็จเราก็เอาเกลือมาโรยนะคะ ถ้าเราเอาเกลือมาโรยแล้ว หิมะก็จะละลายหมดเลย ก็จะสวยตรงทางเดินนะคะ อยากเล่นหิมะเหมือนกันนะคะ แต่ทำเสร็จก็คงจะเหนื่อยแล้วล่ะ นี่หลังบ้านนะคะ ตรงนี้ที่ทางออกไปบริษัทนะ พี่ก็ทำถนนเอาไว้ให้สามีเดินไปด้วย ตรงนี้ที่จอดรถนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะ เราไม่ต้องทำให้สะอาดเนาะ ทำแค่นี้ได้นะคะ แล้วเราก็เอาเกลือมาโรยนะ แล้วเขาก็จะละลายหมดเลยเกลี้ยง ก็มีทางเดินที่สวยๆแล้วนะคะ มาดูความละมุนของหิมะอีกครั้งหนึ่งค่ะ ดูมือพี่นะคะ แดงหมดเลยค่ะ เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ